ความรู้สึกเขาหน่อยนะคะ เอาแบบ ให้เลือกแค่สองพอ หนึ่ง รูปนี้ สองรูปนี้ด้านบน ใจเรายังตรงกันอยู่ไหม คนกองที่หนึ่ง ใจเรามันยังตรงกันอยู่ไหม เย้ เขาพูดภาษากับแม่มดข้าวปุ้นและเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งด้วยนะคะ ใจของเขาตอนนี้ ยังมีคุณอยู่ไหม ยังตรงกับคุณอยู่ไหม ยังรักคุณอยู่ไหม ยังคิดถึงยังห่วงหาอาวรณ์คุณอยู่ไหม เช็คแบบสั้นๆ ตรงปะล่ะ เขายังให้คุณเป็นที่หนึ่งเพื่อน เป็น The Star เป็นดวงดาว เป็นสิ่งที่ดีเลยค่ะเป็นคนน่ารัก เป็นคนฉลาด เป็นคนเก่งในสายตาเขา ใจเขายังตรงกับคุณอยู่ คุณเหมือน โทรมาทำไมอย่าเพิ่งโทรมา คุณเหมือนโลกทั้งใบของเขา คุณคือหนังสือที่เขาอ่านอยากอ่านแล้วอยากอ่านอีก เออพอใจยัง พอใจยังเพื่อนกองนี้ดีใจด้วยค่ะ ใจเขายังตรงกับคุณอยู่ เขายังรู้สึกกับคุณมากมาก โอ้ย <laughs> อิจฉาเด้ออะต่อไปกองที่สองค่ะรูปนี้ ใจของเรายังตรงกันอยู่ไหม เพลงเดิมเลย โอเค สาธุสาธุขอผู้มีสัมพันธ์กันไม่หมดค่ะเพื่อนและเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่สองด้วยแล้วกันนะคะ ใจของเขาตอนนี้ยังตรงกับเพื่อนๆอยู่ไหม ยังรักเพื่อนอยู่ไหม ยังคิดถึงเพื่อนอยู่ไหม ยังมีความรู้สึกดีๆให้เพื่อนๆอยู่หรือเปล่า อย่า อย่าแตก <laughs> เดี๋ยวมันเขาพูดเริ่มเก่งขึ้นแล้วสับไพ่ไม่แตก อ่ะ อู้หูหูหู อู้หูหู เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยากที่จะพัฒนาอยู่นะ บางทีเขารู้สึกเหนื่อย กับความสัมพันธ์ กับการที่แบบอาจจะไม่ได้เจอกันไหม นะคะ ด้วยความที่มันไม่ไม่ค่อยได้เจอกัน มันมีระยะทางระยะห่างของความรู้สึก ถามว่าใจเขายังตรงกับคุณอยู่ไหม เขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่ไหม เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยากที่จะพัฒนา ในเวลาแค่ในเวลานี้เพื่อน อาจจะแค่วันนี้ก็ได้ มันจะเป็นความรู้สึกแค่ตอนนี้ก็ได้ ที่เขากำลังคิด นะคะ เขารู้สึก เจอกันมันยากจัง การพัฒนาความสัมพันธ์มันยากจัง นะเพื่อน ประมาณนี้ค่ะ แต่เขายังมีความรู้สึกนึกถึงคุณ นึกถึงนะ อืม ก็ถ้าเจอกันหรือมีโอกาสได้สานความสัมพันธ์มันอาจจะดีขึ้นกว่านี้ก็ได้ นะคะเพื่อน โอเคสำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นมาส่งพลังงานแค่นี้นะคะนะคะนะคะหวังเพื่อนๆคงมีความสุขไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นคงล่ำลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย